Lighter than humanly possible แกะกล่องรอรีวิวครับเพื่อนๆครับ กล่องนี้จาก On ครับ มาดูกันนะฮะ ว่าเป็นรองเท้ารุ่นไหน รอมานานมาก นานจริงๆรุ่นนี้กว่ามันจะมาถึงเนี่ย ถ้าให้ ให้เพื่อนๆเอ่อ ลองทายดูนะ ว่ารอกันมานานขนาดไหน <laughs> โอเค เปิดกล่องกันมานะครับ นี่ <coughs> ตรงนี้เนี่ยเขาบอกกันนะว่า ready to set the pace นะเห็นไหม นี่ดูกล่องนะครับ แล้วก็มี จดหมาย อยู่ในซองด้วย คู่นี้เป็นรุ่นที่พิเศษมากๆนะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้แหละว่าผม แกะกล่องรองเท้าคู่ไหนกันอยู่นะครับ Light Spray then Welcome to the future นี่ เขาเขียนเลย Welcome to the future Light Spray นะครับ มี คิว อาร์ code ด้วยนะ See you on the road you are on co-founder นี่ก็มีลายเซ็นของ co-founder ทั้งสามท่านนะครับ มาเป็นซอง จดหมายแบบกระดาษไขนะครับ สวยงามทีเดียวนะ ดูหรูหรานะฮะ ไม่ใช่คู่นี้ที่วางอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ Cloudboom Strike นะครับ โอเค เอาเก็บเอาวางจดหมายไว้ก่อนนะครับ แกะกล่องดูซิแตน Light Spray นี่ บนกระดาษห่อนี่เขียนมาชัดเจนนะว่า Light Spray นะครับ Light Spray มาแล้วมาแล้วนี่ คู่นี้นี่ผมรอมานานมากเลยนะ เราเจอคู่นี้ครั้งแรกที่โตเกียวมาราธอน แล้วก็ ผมก็ได้มีโอกาส สัมผัสมันนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปสั้นๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะ ว่าเราไปเจอคู่นี้ On Cloudboom Strike แอล เอส หรือว่า Light Spray เนี่ยครับ ที่โตเกียวมาราธอน ไปดูหมุนตัวดูดีไซน์ก่อนหนึ่งรอบถ้าได้เป็นไงฮะ วันที่เราเจอจะไม่ใช่สีนี้นะ จะเป็นสีถ้าจำไม่ผิดเป็นสีน้ำเงินกับแดงนะฮะ แต่นี่เป็นคนละสีกัน สีใหม่เลย สีขาวนะครับ Upper ก็คือ Light Spray นั่นแหละ โลโก้ On ตัวใหญ่ๆ ครึ่งหนึ่งนะฮะ ครึ่งหนึ่งนะ ไม่ได้ใส่มาเต็มๆนะฮะ ขอโทษที <laughs> พอดีแพ้อากาศนิดหน่อย On On นี่ On running ไม่มีอย่างอื่นเลยครับ รองเท้าเรียบๆนะฮะ แล้วก็สัมผัสแรกที่หยิบมันขึ้นมานี่คือเบา แต่มันยังมีไอเนี่ยเขาเรียกเป็นที่ดันทรงของเขาเนี่ยนะครับ ซึ่งใหญ่มาก เดี๋ยวผมขอดึงออกมาหน่อยกลัวขาดจังเลยอะ่ะ เราก็ไม่รู้ upper ตรงนี้ที่เป็น light spray ของเขาเนี่ยครับ เหมือนเป็นพลาสติกเนี่ยมันจะขาดหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเราดึงพลาดอะไรอย่างเงี้ยครับผมกลัวกลัว คู่หนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะเนี่ย ขาดขึ้นมานี่ร้องไห้เลยนะ คงไม่ขาดหรอกมั้ง โอ้ย ดึงหยอกยากจัง เอาได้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 โอเค โอเค โอเค โอ้โห นี่ ดูที่ดันทรงเนี่ย ดันทรงนี่คือต้องขึ้นมาถึงข้างบนเลยอะและนี่คือ Cloudboom Strike และนี่คือ Cloudboom Strike แอล เอส Light Spray นะครับเพื่อนๆ โอ้โห เบามาก ขอชั่งน้ำหนักก่อนเลยได้ไหม สิบ ยู เอส เนี่ยหนักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าคู่นี้ได้มายังไงนะฮะ ก็ pre-order อย่างเดียวครับ ไม่มีใน ไม่มีขายที่ไทยนะครับ ลองดูน้ำหนักกัน สิบ ยู เอส นะ พระเจ้า ขยี้ตาแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ ขอโทษ ก็ว่าทำไมมันเบาไป เดี๋ยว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 ใส่ตัวเลขผิด แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ขอขอ ขออนุญาต ก็ว่าทำไมมันเบาเบา อ่า โอเค ขออีกที ขออีกที เอาใหม่ ชั่งน้ำหนักนะครับ on running on cloudboom strike แอล เอส Light Spray นะครับ ในขนาด สิบ ยู เอส นะฮะ น้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตื่นเต้นจังเลยอะต่ำร้อยไหม ไม่ <laughs> มันไม่ต่ำร้อยหรอก แต่ต่ำสองร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมในขนาด สิบ ยู เอส ครับ หนึ่งเก้าห้า ในขนาด สิบ ยู เอส นี่ตัวเลขยังวิ่งอยู่เลยนะ นิ่งสิ โอเค หนึ่งเก้าห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ที่ผมแอบกังวลอยู่นะฮะ หลังจากที่พอเราถอดไอ้ที่ดันทรงออกมาปุ๊บเนี่ยนะ คือ upper อะที่มันใช้ลักษณะการ ฉีดพ่นน่ะ เออขึ้นมาเนี่ยครับ ตรงเนี้ยมันมีมันมันเหมือนจะหลุดจะหลุดอ่ะ เนี่ย เห็นไหมอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเปื่อยๆนิดนึงอ่ะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะขาดหรือเปล่าหรือยังไงดีนะเนี่ยเพื่อนๆ เออ แล้วเราก็ pre-order มาซะด้วยสิเราก็ไม่ได้เห็นของก่อนไง อ่าถ้าเราเห็นของก่อนนี่นะเราก็คงแบบ ลองดูลองดูดีๆอ่ะ แล้วที่ตรงนี้สิ นี่น่าจะเป็นเหมือนแบบ มัน มันมันเป็นใยๆอยู่อะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย เออแปลกดีนะ โฟมนะครับ จับสัมผัสใช้ เอ่อ Helion เอช เอฟ นะฮะ ซึ่งเป็นโฟมตัวเดียวกันอ่า โฟมตัวเดียวกันเลยนะครับขึ้นรูปแบบ CloudTec นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ CloudTec ไม่เยอะแล้ว CloudTec แบบ รูน้อยๆ Outsole Outsole ก็ มีประมาณหนึ่งแค่นี้เอง บริเวณหน้าเท้าแล้วก็บริเวณส้นเท้านะครับ ดูก็คล้ายๆกันเนาะ กับ Cloudboom Strike นะครับ อืม เหมือนเอาหน้าผ้า upper เนี่ย upper เอามาเคลือบบริเวณ เอ่อ midsole อีกทีหนึ่งนะฮะเนี่ยแล้วก็ ไหนถ้าเป็นรุ่นเดิมรุ่นตัวของ Cloudboom Strike เนี่ยครับเราสามารถถอด midsole มาได้เลย คือมันเหมือน insole เป็น midsole อีกชั้นหนึ่งอ่ะเนี่ย เนี่ยถอดมาให้ดู เออ ถอดยากจังนะ เหมือนเป็น insole เหมือนเป็น midsole อีกชั้นหนึ่งนะจะมองเห็นไอ้แผ่นคาร์บอนเลยนะแต่เราลองมาดูรุ่นนี้ แอล เอส ว่ามันจะเป็นเหมือนกันไหมนะครับ ผมก็ไม่ได้ หาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้มาเลย ก็มาแกะกันสดๆนี่แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนี่นะครับตื่นเต้นกันดีนะฮะ เราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกัน แกะไม่ได้ครับ ผมว่ารอบนี้แกะไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่า เขาน่าจะ เอ่อ ยึดติดตัว upper กับ midsole เลยอ่ะ คือถ้าไปแกะออกมาเนี่ยมีสิทธิ์ upper ก็ขาดแน่นอนนะแกะไม่ได้ครับอันนี้ insole ต้องแกะไม่แกะไม่ได้ครับเพื่อนๆครับ อ่าไม่ต้องถามนะว่าแกะได้ไหมแกะไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเคลือบเหมือนมันเชื่อมติดกันไปแล้วครับระหว่างตัว upper กับ midsole เนี่ยมันเชื่อมติดกันไปเลยนะฮะ ขออนุญาตเอาอีกข้างหนึ่งดีกว่า แล้วก็ความ ความที่มัน ใช้วิธีการ light spray มาเนะ ไอตัว upper เนี่ยมันก็จะมี มันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันอ่ะคือมันไม่ใช่ไม่เหมือนกันสิหมายถึงว่า เออมัน อย่างข้างเนี้ยข้างขวาเนี่ย ดูจะเรียบร้อยกว่าข้างซ้ายนะครับ ดู ดูข้างขวาจะเรียบร้อยกว่าข้างซ้ายเห็นไหม อันนี้มันพูดลำบากเนอะ เพราะว่า มันก็เป็นการฉีดขึ้นมาทีละคู่ทีละคู่อ่ะ เออ ดูจะเรียบร้อยกว่านะครับ น้ำหนักข้างขวาเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนอะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่างกันนิดหน่อยก็ต้องต่างกันนิดนึงแหละ อ่ะ สวมใส่ก่อนดีไหมลองสวมดูนะ เฮ้ย แต่เขาบอกมานี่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 ในกล่องนี้เขามีวิธีการสวมด้วยนะเพื่อนๆ นี่ เขาบอกวิธีการสวมมาด้วย เขาให้ดึง upper บริเวณด้านบนออกนะครับ แล้วก็สวมเท้าเข้าไป เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่า เราจะสวมได้ไหม เราจะสวมได้ไหม สวมยากหรือเปล่านะครับ คู่นี้ pre-order มาจากญี่ปุ่นครับ อ่ะ โอ้โห พระเจ้า ใส่ยากว่ะ pre-order มาจากญี่ปุ่นนะครับ ราคาก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท กลัวขาดจังเลยอะ ผมไม่แน่ใจว่ามีมันจะมีน่าจะมีคาร์บอนเหมือนกับตัว Cloudboom Strike นะ เออเดี๋ยวไปเอาสเปคอะไรมาเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็แล้วกันแต่เดี๋ยวลองสวมดูก่อนสวมยากมากเลย ยากอะ่ะแล้วกลัวขาดด้วยจะขาดไหมวะเนี่ย เดี๋ยวนะเพื่อนๆขออนุญาตแป๊บนึง มันมันไม่ได้ใส่ง่ายๆอ่ะ อ่ะ โอ้ย ยาก คลิปนี้ยาวและ ขอโทษนะที่คลิปมันยาวเพราะว่าใส่ลำบากโอ้ใส่ลำบากมาก ตายแล้ว กลัวก็กลัวขาดนะเนี่ย หรือเพราะเราไม่ได้ใส่ถุงเท้ามันเลยใส่ยาก เออเป็นไปได้เว้ย อือหือ โอ้ย โอ้ย เส้นเลือดขึ้น เหงื่อออกเลย เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวพยายามอยู่ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วได้แล้ว เข้าไปหนึ่งจะสุดแล้ว โอเค โอ้ย เรียบร้อยครับโอ้โห เป็นการใส่รองเท้าที่ ยากจัง โอ้ยเหนื่อย อ่ะ ฟิลเป็นไงอ่ะ แล้วทำไมไม่ใส่ข้างขวา ก็หยิบ Cloudboom Strike ข้างซ้ายมา จะได้ลองเทียบว่าเป็นยังไงก็ไม่แล้วไปใส่ข้างซ้ายทำไมวะเราเออ โอเคครับตอนนี้ผมใส่เอ่อ Cloudboom Strike Cloudboom Strike LS นะครับ Light Spray นะครับใส่ เอ่อสิบ ยู เอส เป็นยังไงบ้าง อ๋อโอเคมันก็ ดู คือผมบวกมา หนึ่งจุดห้า เซนนะเพื่อนๆมันก็เหลือเยอะอะ คือจริงๆบวกหนึ่งเซนก็ได้แหละนะถ้าใส่ตรงไซส์ก็บวกหนึ่งเซนก็ได้นะครับ เอ่อ feeling เป็นไงครับ โอ้โห ไม่ไม่นุ่มยวบเลยอะ ออกแนวแน่น โอ้เป็นแนวนี้เหรอเนี่ย เออ เป็นแนวนี้ แนวแบบ เด้งเด้งสู้เท้าหน่อยนะครับ ไม่นุ่มเด้ง ไม่ได้นุ่มแบบกดลงไป ไม่กดแล้วไม่ยวบอะ เหยียบลงไปแล้วแบบ มั่นคงไม่ยวบนะครับ เป็นแนวแบบ เด้งส่ง เด้งรับ เด้งสู้ กระทืบลงไปแล้วเด้งสู้ เด้งสู้ นะ โอเคนะครับ ก็ feeling ประมาณนี้ใส่ตรงไซส์ได้นะเพื่อนๆ คงต้อง pre-order อย่างเดียวเพราะว่า ไม่มีไม่เห็นวี่แววว่าจะเข้ามาในไทย ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดช็อป On ที่เป็น flagship store เขาเปิดแล้วอาจจะ มีวางขายก็ได้นะครับ ที่ไหนล่ะ ไอคอนสยามใช่ไหมที่เราเห็นกัน ใส่ก็ยาก ถอดก็ยาก อันนี้ อันนี้เป็นจุดสังเกตนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ว่าคู่นี้ใส่ยากและถอดยากมากครับ โอ้ย กลัวขาดด้วย โอ้ย อ่ะอ่ะมาดูสภาพหลังการใส่แล้วก็ถอดนะครับ โอเค ยังไม่ขาด ยังดีอยู่ เดี๋ยวคงต้องไป เนี่ย ไม่รู้ยังไงดีเนี่ย มันแบบ เปื่อยๆมัน กลัวจะขาดแล้วมันก็จะไหลไปเรื่อยๆจังเลย เห็นปะกลัวตรงนี้มันหลุดเปื่อยแล้วก็ไหลจังเลย คงไม่หรอกมั้งนะ ราคาขนาดนี้ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงแย่นะครับ หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบอ่ะเพื่อนๆ คอมเมนต์กันหน่อยสิว่าคิดเห็นยังไงบ้างกับคู่นี้ On Cloudboom Strike แอล เอส นะครับ เดี๋ยวผมไปทดสอบเต็มๆกันหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าใส่ยากมาก อาจจะเพราะผมไม่ได้ใส่ถุงเท้ามั้ง เดี๋ยวใส่ถุงเท้าแล้วคงจะดีขึ้นครับ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ แกะกล่องรอรีวิวจะเป็นคู่ไหนก็รอติดตามกันนะครับ ไปแล้ว Cloudboom Strike แอล เอส Light Spray ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าสนใจก็ต้องหาร้านเพรียวแหละ บ๊ายบาย ตาแดง